สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้นะครับ เราก็นะครับผมก็มีพระสวยมาให้ชม คือพระนางพญาพิมพ์อกใหญ่ นะครับ ขอเชิญชม นะครับ <laughs> วันนี้ก็ อารมณ์ดีนะครับ ทำเป็นเพลงมาเลย นะครับก็จะไม่ให้อารมณ์ดีได้อย่างไรล่ะครับ เราอารมณ์ดีมากๆนะครับเนื่องจากว่าได้พระนะครับ นางพญานะครับ นางพญาแห่งเมืองสองแควเมืองพิษณุโลก มาอีกหนึ่งองค์แล้วนะครับ นี่ครับนี่ครับเป็นนางพญาพิมพ์ พิมพ์อกใหญ่ นะครับ สวยงามมากครับ พิมพ์ทรงถูกต้องแบบเป๊ะเป๊ะเลย นะครับ แล้วก็เนื้อนี่โอ้โหเก่า สมกับอายุที่กล่าวกันไว้ว่า อายุนะอาของพระ นางพญานะครับมีอายุตั้งสี่ร้อยปี เพราะว่าสร้างเมื่อปีพศสองพันเก้าสิบ ถึงสองพัน หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นโอ้โหดูด้านหลังนะครับ ดูรอยมือนิ้ว รอยนิ้วมือของผู้สร้างนะครับคนโบราณ นิ้วมือจะใหญ่นะครับกด ทั่วองค์เลยนะครับ ใครล่ะครับที่เป็นผู้สร้าง ผู้ที่สร้างก็คือพระวิสุทธิกษัตริย์นะครับ นะครับพระวิสุทธิกษัตริย์ ก็คือ พระมเหสีของ สมเด็จพระมหาธรรมราชา ธิราชนะครับ พระวิสุทธิกษัตริย์ก็เป็น พูดง่ายๆก็คือเป็นลูกสาวของ ของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยนั่นเอง นะครับ เออนะ เป็นลูกของ สมเด็จพระศรีสุริโยไทยซึ่งเป็น วีรสตรีของไทย ที่ได้ติดตาม พระสวามีออกไปสู้รบนะครับกับพม่านะครับ แล้วก็ นะครับ พระวิสุทธิกษัตริย์นี่ก็เป็น เป็นพระมารดาของสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชอีกด้วยนะครับ เมื่อทราบถึงประวัตินะของผู้สร้างนะ ก็จะทำให้ รู้เลยว่าพระองค์นี้ เป็นพระชั้นสูงนะครับ สร้างโดยกษัตริย์ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องเป็นของที่เรียกว่า ล้ำค่า มีคุณค่า มีความสำคัญนะครับ มีความเข้มแข็งเข้มขลังนะครับ โดยเฉพาะในเรื่อง เมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดคงกระพันนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นพิมพ์อกใหญ่นะครับ ลักษณะของพระนางพญานะครับ ลักษณะพระนางพญาก็จะเป็นลักษณะของเนื้อดินเผา อ่าแล้วก็มีด้วยกัน หลายสีแล้วแต่ว่าจะเผาสุกเผา เอ่อ โดนความร้อนในระดับต่างๆกัน แล้วก็ดินที่นำมาสร้างนะครับก็นะก็มีส่วน แล้วก็ ขนาดพระนางพญานี่มีหลายขนาดนะครับ มีด้วยกันก็ ห้าหกพิมพ์นะครับที่เห็นเห็นก็ก็มี อกใหญ่อกแฟบเข่าตรง นะ เข่าโค้ง หน้าเทวดาอะไรพวกลักษณะนี้ นะครับนี่ ก็พุทธศิลป์ก็เป็นแบบศิลปะ ผสมนะครับ ระหว่าง เป็นศิลปะแบบผสมสุโขทัยกับอยุธยานะครับ ก็คือมีทั้งความงดงาม แล้วก็มีทั้งความเข้มขลังนะครับ ดุดันนะครับแต่ว่านุ่มนวล พระนางพญานี่ก็ถือได้ว่าเป็น หนึ่งในเบญจภาคีนะครับเป็นพระที่มีราคาสูงมาก ในปัจจุบันนี้นะครับ องค์ละหลายๆล้านนะครับ ใครที่มีก็ต้องเก็บรักษากันเอาไว้ให้ดี นะครับเพราะว่าเป็นของดีของมีคุณค่านะครับ เป็นพระชั้นสูงเป็นหนึ่งในเบญจภาคี เป็นพระที่สร้างโดย พระวิสุทธิกษัตริย์นะครับในสมัย กรุงศรีอยุธยานะครับ นะครับ ก็ อันนี้ก็เมื่อพวกเรานะ ได้ชมพระองค์นี้แล้วนะครับ นี่จะให้ดูนะครับ นะครับเนี่ยดูพิมพ์ทรงของนางพญาพิมพ์อกใหญ่นี่ดูด้านข้างนะครับ จะเป็นรอยนะตัดนะเออ ทั้งสามด้านนี่นะครับ รอยตัดด้วยตอกนะจะมี การครูดของก็รอยตัดนะครับ นี่เราดูเนื้อนะครับโอ้โห เนื้อเก่าได้อายุสี่ร้อยปี นะครับดูพิมพ์ทรง นะครับ ก็เป็นพระเนื้อดินเนื้อจัดนะครับ แขนหักศอกสวยงาม ปลายแขนอ่อนช้อย นะครับนี่ นั่ง มีสง่านะครับ เป็นพระแบบลักษณะของ เอ่อผู้มีอำนาจนะครับ นะครับนี่ แล้วก็ ดูเออนะครับตรงเอออกนี่ก็จะ ผึ่งผายนะครับผึ่งผาย นะครับพระเกศใหญ่นะครับ นั่งเอ่อ นั่งปางมังนะครับ นั่งด้วยพิมพ์ ปางมารวิชัยนะครับนี่นะครับ ตรงเส้นคอนี่นะครับโปรดสังเกตตรงเส้นคอ นะจะมีเป็นเส้นๆนะครับเส้นคอ แล้วก็ตรงหูนะครับมีหูจะปะบ่า ลงมานะครับ อันนี้ก็มือก็พอดีเข่านะครับนะมือเสมอเข่านะครับ เอ่อบางพิมพ์บางรุ่นก็ เอ่อคล้ายๆกันแบบนี้นะครับครับเป็นไงครับดูแล้วชอบไหมครับติดตามกันต่อไปนะครับ